ได้กำหนดเป้าหมายไว้ว่าเมื่อสิ้นสุดปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต้องลดอัตราตายให้อยู่ที่ สิบสอง คนต่อแสนประชากร เป็นหนึ่งในสามอันดับแรกของปัญหาสาธารณสุขมาโดยตลอด ซึ่งจังหวัดในภาคตะวันออกมีอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนสูงเป็นอันดับ
ครับ
ค่ะท่านในช่วงนี้นะคะทางท่านประธานนะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วนะคะท่านชำนิ
ของสระแก้วเนี่ย หกหกเนี่ย ตอนนี้ซัดไปสองร้อยสาม สองร้อยสามนี่คือสามสิบนะฮะ สามสิบต่อแสนประชากร
ขอเรียนเชิญนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะดรดนุรดาจามจุรีนะคะหัวหน้าสอจร
เป็นนายกสมาคมเครือข่ายหมออนามัยวิชาการ มีไหมครับ ท่านไหนครับท่านเชิญครับ
คำแนะนำข้อเสนอแนะที่จะมาปิดแกะปัญหาที่เกิดขึ้นในจังหวัดสระแก้ว เรียนเชิญค่ะท่านผอค่ะเชิญค่ะ
ครับกราบเรียนท่านผู้บริหารสอจรท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านครับ
อื่น ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจคิดถึงตลาดโรงเกลือ นะครับ อยู่ในนี่แหละเวลาใครก็ทำให้ ตลาดการค้าเราซบเซานะครับ และยิ่งปัจจุบันจะมีการ ขายออนไลน์เยอะขึ้น พอขาย
ว่ารถยนต์ จนให้มีการเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินบ่อยครั้ง ก็จึงมีการคิดกัน
ขอเรียนเชิญพี่ตำรวจด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ ในในตอนที่พบปราสาทค่ะ เราก็พบศิลาจารึกอัสดงพระพรหมสอง เป็นการจากการศึกษาของนักวิชาการทำให้ได้ทราบ มาว่า
อุบัติเหตุที่ค่อนข้างจะใหญ่เนาะจากที่เห็นตรงจุดนี้ค่ะถนนเนี่ยจะเป็นถนนแค่สองเลนค่ะ ไม่มีไหลทาง ไม่มีไฟฟ้านะคะ ไม่มีเสาไฟ แสงสว่างกลางคืนเนี่ยค่อนข้างจะมืดนิดนึงนะคะ ทำให้เห็นว่า
ว่าเอ๊ะถนนสวยเป็นยังไงตลอดเส้นทางก็จินตนาการไปนะว่าคงจะมีดอกไม้มีอะไรสวย
ก็จะได้นำนำเสนอถึงเขาช่องตะโกอย่างเดียวเลยแต่ว่าทีมทีมที่ไปเมื่อวานเราก็จะสังเกตเห็นว่าเป็นทีมระดับจังหวัดเยอะปภมาขนส่งมา
ตรงข้าม
เรียนท่านรองผู้ว่าว่าถ้าสาม อำเภอเล่นเหมือนอลันไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ สามมิติหลังทั้งจังหวัดนะขอบคุณครับ
ชาติตาพระยาและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่
พรบไอ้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 
พื้นที่
อุทยานแห่งชาติอะไรต่างๆเพราะว่า ระดับบนเขาเขา ต้องตกลงกัน
ต้องโดนลงโทษเป็นสองเท่า เพราะว่าเรามาเราปฏิบัติเองแต่ถ้าเรากลับไปแล้ว